เห็ดเพิงไข่ครับ พี่ครับโอ้ จุ่มนี่ไหม โอ้ดงนี่ดงเห็ดนาแลคักๆเลยครับ เบิ่งดู โอ้ยแต่ละดอกนี่ไหมครับสะอ่อนครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับมื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกัน มื้อนี้เห็ดชุดแรกของเฮาเป็นเห็ดกอนะครับ ตูมเห็ดกอ มื้อนี้เฮาก็พาพี่น้องมาโคกโค้งสี่สิบสี่นะครับมื้อนี้ งามๆเลยครับ มื้อนี้ก็ตรงกับเช้าวันที่สิบสามกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เผิงนกยุงครับดอกงามๆเลย เห็ดนาแลใหญ่ครับ เห็ดนาแลนะครับเนี่ยว่ามันเห็ดนาขาวนะ ตอนนี้ก็เก็บเห็ดนาแลอยู่ครับดอกงามๆอยู่ เห็ดเพิงไข่ครับ เห็ดนาแลอีกคือเก่าครับ กีน้อยครับเนี่ยเขาบ่เอา เขาจะเอาแต่ดอกใหญ่ๆมัน เห็ดนาแลอีกครับ ดอกงามๆอยู่ ช่วงนี้ก็ยังเก็บเห็ดนาแลอยู่ครับ ดอกงามๆเลย เห็ดนาแลดอกงามเลยครับดอกนะ เห็ดเผิ่งไข่ต่อครับอือนะครับ ดอกน้อย ดอกน้อยบ่เอาเนาะ เห็ดเผิ่งไข่ก็กินคือเห็ดเผิ่งทั่วไปแหละครับ แต่ว่าสิมีรส ออกหวานๆนิดๆ แต่ว่ามีกลิ่นหอมครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นเห็ดเผิ่งไข่แล้วก็เห็ดนาแลอยู่ครับ ดอกน้อยครับ ดอกกำลังงามเลย พี่ครับโอ้ จุ่มนี่ไหม อืมไข่เห็ดละโงกครับ ครับเป็นละโงกขาว ช่วงนี้ก็ยังเก็บเห็ดนาแลอยู่ครับโอ้ดงนี่ดงเห็ดนาแลคักๆเลยครับ เบิ่งดู อืม โอ้ยแต่ละดอกนี่ไหมครับสะอ่อนครับ เห็ดนาแลนี่กินแซ่บด้วยครับ เหนียวเหนียวหนึบหนึบละครับ หอมพร้อม ได้หลายเติบอยู่ครับ กระตาใหญ่เด้มือเนี่ยเมืองปุ่นน่ะกระตาบักใหญ่เลยครับ ตุ่มน้อยๆนะครับ ตุ่มหนึ่งน้อยๆ ไข่เห็ดละโงกครับ โอ้ เห็ดละโงกเห็ดละโงกนี่อีก เก็บเห็ดผึ้งไข่ต่อครับ อืมดอกน้อยครับเบิ่ง ดูทั้งเทิงคุณ ดอกกำลังเกิดครับ กำลังเป็นจีก็มี ดอกใหญ่ นี่ครับจีน้อย จีน้อยๆยังหลายอยู่เด้ จีน้อยๆอยู่ครับเบิ่ง เชื่อจีน้อยหลายอยู่ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกัน มื้อนี้เฮามาตรงกับเช้าวันที่สิบสามกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มื้อนี้ก็หมายของเฮาก็พาพี่น้องเฮามาเลาะเบิ่งโคกโค้งสี่สิบสี่เนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮาก็ ถือว่าหมานอยู่แต่เช้าอยู่ดอกครับเพราะว่าขึ้นมาเฮาก็ เก็บได้เห็ดนาแลแล้วก็เห็ดผึ้งไขหรือว่าเห็ดผึ้งไฟเนาะดอกขาวๆล่ะครับ กินแซ่บอยู่ครับเห็ดพวกนี้เนาะ มาเบิ่งผลงานรอบเช้าของเขาเลยครับ นี่ <laughs> มื้อนี้เอาตาใหญ่มาได้ครับเนี่ย เป็นเห็ดนาแลดอกงามๆครับเห็ดนาแลดอกสีม่วงกับเห็ดผึ้งไข่เนาะหรือว่าเห็ดผึ้งไฟล่ะครับ ส่วนเห็ดอันอื่นยังไม่เห็นเลยครับเห็ดหน้าขาวก็สงสัยสิอยู่ทั้งพุ่นล่ะครับ ก็พาพี่น้องไปลุ้นนำกันเนาะครับเนาะมื้อนี้ว่าเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายซ้ำเลยครับพุ่นละไป ไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ มาเบิ่งเห็ดรอบเช้าของเฮาครับก็ยังเป็นเห็ดนาแลคือเก่าล่ะครับนี่งามๆอยู่ เห็ดเพิงแดงครับ ดอกน้อย เห็ดเพิงเหลืองครับ เห็ดก่อแดงตุ่มหนึ่งครับ เห็ดหน้าขาวครับ นี่แกบ่เอา เอาแต่ดอกพอดีพอดีเนาะเอาไว้เป็นเชื้อถ้าดอกใดแก่ เห็ดนาแลครับ เห็ดผึ่งดำหรือว่าเห็ดผึ่งไตไก่ครับนะ อืม ดอกกำลังเกิดเลย นะครับงามๆเลย เห็ดหน้าขาวคือเก่าเหรอครับ ดอกงามๆอยู่ครับมึง เห็ดหน้าขาวเริ่มออกเป็นหมู่แล้ว เห็ดหน้าขาวอีกหมู่หนึ่งครับ ดอกใดมันแก่เนี่ยเราเห็นอยู่เราก็สิบ่ได้เอาเด้อครับบางเทื่อก็ข้าม อืม เราจะเอาแต่ดอกประมาณนี้แหละครับ อืม ออกเป็นหมู่ มันก็อยากแก่แน่แล้ว ออกมูออกดีครับเห็ดหน้าขาวช่วงนี้ เห็ดตะไคร้ครับสองบานงามๆ เห็ดตะไคร้ ดอกงามอยู่ครับหมู่นี่ เห็ดตะไคร้นะครับเนี่ยดอกน้อยๆ ซ้ำเห็ดหน้าขาวเนี่ย เห็ดตะไคร้ครับอันนี้เป็นตะไคร้พ้นนะครับเนี่ยคนละชนิดกันกับที่เขาเก็บเมื่อกี้ ตะไคร้ขาวหรือว่าตะไคร้พ้นนะครับ เห็ดนาแลครับ เห็ดผึ้งนายูครับ นี่อีกดอกหนึงเห็นสองดอก เห็ดผึ้งแดงครับ ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งเหลืองครับ เห็ดปวกดอกหนึ่งครับ มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับผลงานของเฮาผลงานของเฮาช่วงแรกๆหรือว่าแต่เช้าๆล่ะครับเฮาก็ได้เห็ดเป็นนาแลใหญ่นี่เนาะนี่ครับเฮาก็เก็บเห็ดนาแลใหญ่ครับนาแลสีม่วงนี่ครับ เห็ดนาแลสีม่วงนี่จะมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็เป็นเหนียวๆเคี้ยวหนึบๆดีครับกินแซ่บดีครับเนี่ยก็ถือว่าแซ่บก็เห็ดนาขาวเห็ดดินเห็ดรวมทั่วไปแล้วเนาะครับเนาะเห็ดนาแลนี่ก็สิเป็น เห็ดที่ขึ้นชั้นมาอีกนิดนึงกว่าเห็ดดินทั่วไปละครับเราก็มาได้เห็ดเพิงไฟเห็ดเพิงไฟหรือว่าเห็ดเพิงไข่ล่ะเนาะครับเนาะอันเดียวกันล่ะครับแล้วแต่คนเพิ่นสิเอิ้นเนาะเป็นเห็ดเพิงที่ดอกสีขาวๆนะครับรสชาติก็เป็นออกหวานๆแน่เคี้ยวลื่นๆแต่ว่าสิมีกลิ่นหอมนิดๆครับหอมคือจังข้าวไหม้นี่แหละครับท่านใดที่เคยกินข้าวไหม้เนาะก็หอมแล้วก็กินแซ่บดีครับเคี้ยวนึบๆลื่นๆแซ่บแล้วครับสำหรับเห็ดเพิงไข่เราก็มาได้เห็ดหน้าขาวครับเห็ดหน้าขาวนี่กับปลาปลายครับออกหลายอยู่หมู่ใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับเนี่ยทายแน่บ่ทายแน่เนาะเพราะว่ามันหมู่ใหญ่ครับ เนี่ยเห็ดหน้าขาวกำลังสิออกครับเนี่ย ก็ถือว่าได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับสำหรับมื้อนี้ส่วนเห็ดอันอื่นนั่นบ่ว่าสิเป็นเห็ดเพิงเหลืองเห็ดเพิงไตไก่เห็ดเพิงแดงเฮาก็ได้มานิดๆหน่อยๆครับเราก็มาได้เห็ดตะไคร้นะครับช่วงสุดท้ายเนาะเห็ดตะไคร้เฮาก็ล่อมาก็พอได้เก็บได้เล็มพอได้ป่นอยู่ดอกครับสำหรับเห็ดตะไคร้มื้อนี้เนาะ เอาละครับสำหรับมื้อนี้เฮาก็มีข้อหมายมาฝากพี่น้องซ้ำนี้แหละครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับหมานอยู่ครับมื้อนี้